ตัวก้อนที่ intent เนี่ยตัวก้อนรูปแบบหรือสาระเนี่ย มันก็เลยไม่ตกขึ้นมาเลยยกย่องเลย
มันเลยเติม
ครับต้องยอดจริง มันยังไม่อยู่มาพัฒนาได้อีก ตายานับต้นเอาตัวเปล่าไปซื้อขอซื้อมาเหมารวมๆกัน
แต่ละอันเนี้ยอย่างอันเนี้ย
ไม่ต้องไปทำจริงนะแต่ว่าได้ลักษณะจริงนะครับ ย้อยเย้ยเลยแบบเต็มที่เลยก็ได้
ก็ประมาณ คือ
เพราะว่า คนที่มีอาชีพพวกนี้เขายัง
ผลของการกระทำผมไปมองผม
การเราจะ
สนใจครับอาจารย์เขาทำตะกร้าผมแล้วก็โดน
หลบไม่ออก
ในบางอาหารบางชนิดบางครั้งเหมือนว่าที่เรา
สีการไล่สีของมันด้วยอะไรเงี้ย เหมือนหู
ก็ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะดูว่าไม่ต้องรอว่า
ตึ้งอะไรเงี้ย
พยายามทำให้มันได้